วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Isuzu Black Cobra สองพันยี่สิบหก รถกระบะสายพันธุ์ใหม่ที่กำลังเป็นกระแสแรงในตอนนี้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่ต้องบอกเลยว่าโฉบเฉี่ยว ดุดันและแตกต่างจากรุ่นอื่นอย่างชัดเจน ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบรมดำที่เสริมความสปอร์ต กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ลายตาข่ายพร้อมโลโก้ Isuzu สีดำเงาไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี ดีไซน์เรียวคมมาพร้อมไฟ daylight รูปแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน ด้านล่างมีสเกิร์ตหน้าเพิ่มความดุดัน เสริมด้วยฝากระโปรงหน้าที่ออกแบบให้มีเส้นสายที่ดูบึกบึนและมีมัดกล้ามชัดเจน ขยับมาที่ด้านข้างเส้นสายตัวถังถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วลายพิเศษสีดำด้านที่มีเฉพาะรุ่น Black Cobra เท่านั้นกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัวแบบเลดโทนสีตัวถังที่ใช้ในรุ่นนี้จะมีสีพิเศษเฉพาะ เป็นสีดำด้านที่ดูหรูและดุดันสุดๆ พร้อมสัญลักษณ์ Black Cobra บริเวณข้างตัวถังที่ย้ำเอกลักษณ์ของรุ่นนี้ได้อย่างชัดเจน ส่วนด้านท้ายไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่มีลวดลายกราฟิกโดดเด่น ชุดกันชนหลังออกแบบให้มีดีไซน์สปอร์ตและแข็งแรง ติดตั้งท่อไอเสียคู่ปลายโครเมียมเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถได้อย่างลงตัว ฝากระบะท้ายมีระบบเปิดปิดแบบ soft open พร้อมโลโก้ Black Cobra สีดำสุดเท่ที่ทำให้ทุกสายตาจับจ้องทันทีที่เห็น เปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสาร เราจะได้พบกับบรรยากาศที่หรูหราและล้ำสมัย เบาะนั่งหุ้มหนังแท้เดินด้ายสีแดงตัดกับโทนสีดำทั้งห้องโดยสาร พวงมาลัยหุ้มหนังแท้แบบสปอร์ตทรงสามก้าน พร้อม paddle shift เพิ่มอารมณ์สปอร์ตในการขับขี่ ชุดมาตรวัดดิจิทัลขนาด สิบสอง นิ้วแสดงข้อมูลครบครันพร้อมหน้าจอกลางอินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงจัดเต็มจากแบรนด์ชั้นนำที่ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดและหนักแน่นทุกย่านเสียง ในด้านสมรรถนะ Isuzu Black Cobra สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตรที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ให้มีกำลังสูงสุดถึง สองร้อยสามสิบ แรงม้าและแรงบิดสูงสุด หกร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ตอบสนองได้รวดเร็วและแม่นยำ ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่พัฒนาขึ้นใหม่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลากหลาย ทั้งโหมดออฟโรดและโหมดสปอร์ตทำให้ไม่ว่าจะทางเรียบหรือทางลุยก็สามารถพารถไปได้ทุกเส้นทาง เรื่องความปลอดภัยก็ไม่น้อยหน้า Black Cobra สองพันยี่สิบหก ติดตั้งระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะเต็มรูปแบบ เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันพร้อม Stop and Go ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตา ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้การขับขี่และการจอดรถปลอดภัยยิ่งขึ้น ราคาจำหน่ายเบื้องต้นของ Isuzu Black Cobra สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาท ถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาทแล้วแต่รุ่นย่อยและออปชั่นเสริมที่ลูกค้าเลือก ถือเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและความพิเศษที่ได้รับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะที่แตกต่าง โดดเด่นและเต็มเปี่ยมด้วยสมรรถนะ Isuzu Black Cobra สองพันยี่สิบหก คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาด ทั้งดีไซน์ที่ดุดันภายในที่หรูหราและพลังที่พร้อมตอบโจทย์ทุกการใช้งาน